เขาไม่มีสิทธิ์ควบคุมได้นะเขาห้ามไม่ได้ห้ามไม่ให้คนด่ากันมันห้ามยากอยู่แล้วเพราะมันเป็นคอนเทนต์ของเขา นะตอนนี้ก็ แอดไม่รู้หรอกว่าไอ้ วงแหวนรอบนอกนะฝั่งเรานะเขามีอะไรกัน นะมันนอกเหนือกว่านั้นนะแอดว่านะ มันคือเข้าเรื่องขุดคุยเรื่องในอดีตมาบ้างอะไรบ้างนะเอามาพูดคุยกัน เอามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเงี้ย แล้วมันก็ด่ากันนะครับ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาจะเอาอะไรนะ เอาเรื่องจกนาเนี่ยมาเป็นตัวตั้งก่อนนะเขาเรียกว่าสารตั้งต้น <laughs> มันก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแต่ตอนนี้มันไหม้แล้วนะครับมันไหม้แล้วมันเริ่ม แยกออกจากตรงนั้นออกไปแล้วเพราะว่าป้าแกพูดแล้วว่าเขาขายได้เขาก็ขายไปนะครับเขาจะให้เขาทำยังไงเขาก็ต้องการขายเพื่อหาเงินเอามาสู้คดีนี่แหละนะ มันก็ช่วยกันมันก็โอเคอยู่แล้วไง แต่เขาก็บอกว่าเสียงข้างมากเขาไม่เห็นด้วยเขาว่าอย่างนั้น FC ไม่เห็นด้วยแล้วจะยังไงอะ ถ้าไม่เห็นด้วยก็ซื้อ ถ้าจะให้ชัวร์ก็ซื้อ ผลิตภัณฑ์เขาเยอะๆแล้วกันนะ
สงครามทางการขายอ่ะ
ใช่ก็ตอนนี้มันแบ่งแยกกันนะ FC ไปแล้วใช่ครับผมมันเป็นเรื่อง เหมือนกับ อะไรนะ ปั่นให้ FC มันแตกกันนะครับ FC แต่ละช่องมันก็อาจจะเข้าข้างในฝั่งเจ้าของช่องอยู่แล้วถูกไหมล่ะถ้าพูดไม่ถูกเนี่ยเขาก็จะเข้าข้าง ไม่รู้ล่ะก็จะโอนอ่อนผ่อนปลนไปตามกันน่ะเจ้าของช่องว่าไงก็ว่ากันนะว่างั้นเนี่ยตามกันไป นี่มันคือประเด็นเนี่ยมันทำให้แตกแยก
คือประเด็นเลยประเด็น
ก็แตกแยกกันนี่ไงก็
นะ
เข้าไปป่วนช่องนู้นช่องนี้ไง นะแล้วไอ้สายนอกที่มันจะมาปั่นให้ทะเลาะกันก็มันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เห็นไหมตัวปั่นมันมีอยู่แล้วไงสายนอกมันปั่นโอ้โห มันเข้าทางมันเลยอะ ถ้ามันต้องการปั่นให้ทะเลาะกันมันก็เข้าไปกอดคนนั้น เข้าไปสนับสนุนเอ้ยสู้ๆนะ กอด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 อย่างเงี้ยเป็นไง อ้าวอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ้าว มึงดีกันแต่เมื่อไหร่วะมึงคนตรงข้ามกันไม่ใช่เหรอมึงดีกันแต่เมื่อไหร่วะ เห็นไหม มันก็เอาไปปั่นกันได้ว่า ไอ้นี่มันเข้าข้างกันแต่มันนานแล้วเลยว่าหรือยังไงมึงมีหลังบ้านกันเหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็เข้าใจกันเป็นทำนองนั้นแล้วมันก็หาเรื่องหาราวด่ากัน ขนาดพูดง่ายๆว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องการด่ากันเนี่ยเป็นไวรัลไปแล้วนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็ด่ากันเหมือนกัน นะจะเอาเรื่องเอาราวกันเหมือนกันทะเลาะกันเองไงเดี๋ยวนี้นะ ทะเลาะกันเองแล้วตอนนี้นะครับท้าทายกันเองด้วยจะฟ้องกันเองด้วยนะ ช่วงนี้นะ แต่แอดไม่รู้ว่าเขาฟ้องกันจริงหรือเปล่านะเห็นเขาจะฟ้องกันอยู่เขาบอกโพสต์เพิร์ดรูปเลิฟอะไรเนี่ย
ดูอะไร
เอาตัวลายไง
ตัวลายเหรอหมาอีก
ไปเอารูปของหมาไงไปโพสไง เขาก็เลยจะฟ้องกันอยู่นั่นไง
เอามันเอารูปคนอื่นขึ้นมาล่ะ
ไม่รู้ว่าฟ้องกันหรือเปล่า เอารูปของหมาไงขึ้นมา
เอามันเอารูปคนอื่นเหรอไอ้หมาเอารูปคนอื่นเหรอ
ไม่ใช่ตัวลายเอารูปมาโพส
ไม่ไอ้หมาเอารูปคนอื่นล่ะมันไม่ผิดเหรอ
เอารูปคนอื่นเอา
ไอ้หมามันก็ยังเอาขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิมันก็เอารูปคนอื่นมันก็ผิดอยู่ถ้าเขาจะเล่นมันว่าถ้าเกิดโพสต์รูปไปแล้วแต่ไปพูดให้เสียหายเนี่ยเขาก็เล่นได้ เหมือนกัน เหมือนกับปอบเหลืองเหมือนกัน ก็ตั้ง เอารูปเป็นโพสต์แล้วก็ไปเล่นงานเขาใช่ไหมล่ะ แล้วพอว่าเขาด่ามากๆเขาก็จะไปฟ้องเขาอีก เห็นไหม เนี่ยคนพวกนี้เป็นแบบนี้สิ <laughs> นะ คือด่าเขาได้ตำหนิติติงเขาได้นะแต่พอเขาด่าเอาบ้าง ก็โมโหโกรธเขานะไม่เข้าใจนะ มันก็เป็นแบบนั้นนะครับเรื่อยมาก็เป็นนิสัยกันแบบนั้นอยู่แล้วนะ หาเรื่องหาราวกันแท้ๆนะครับ แล้วสุดท้ายยังไงกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะจบกันตรงไหนเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าเล่นกระตุงนังไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปดูเขาเลยเพราะอะไรเข้าไปทีไรเขาก็ด่ากันตลอด ก็เลยปล่อยเขาด่ากันให้เขาเหนื่อยไปข้างนึงแล้วกันนะ คือส่วนมากก็จะยก อดีตนั่นแหละนะครับเพราะว่าเรื่องปัจจุบันมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายใช่ไหมเขาจะงัดเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมา เรื่องมีปัญหาอะไรกันแต่สมัยแรกๆนะครับว่า คนนี้ด่าคนนี้นะคนนี้มีปัญหากับคนนี้นะ ก็เอามาเป็น ตัวนำเรื่องไง เป็นตัวเดินเรื่อง เขาก็เลยเห็นว่าเอ้า บางคนที่เขาถูก ด่าถูกอะไรเนี่ยเขาก็บางทีเขาก็ไม่ตอบโต้เขาก็เฉยๆไปก็ยิ่งดีใหญ่ <laughs> สร้างให้เขามีตัวตนนะในโซเชียลไง นะ สร้างให้มีตัวตนในโซเชียลเห็นไหม วันนั้นปอบเหลืองมันก็ไปเล่นเหมือนกันนะ ที่มีปัญหากันอ่ะ เห็นไหมมันก็ไปเล่นเหมือนกัน ขอให้มันมีประเด็นอะไรสักหน่อยนะ มันก็เอาไปพูด อยู่นะครับแต่มันก็ไม่ได้พูดเยอะหรอกก็ไปพูด พอให้เข้าใจนะครับพอได้สักคลิปหนึ่ง
ตัวหมาบอกว่ามีแต่ความจริงมีแต่ความจริง
ความจริงเหรอ
นำเสนอแต่ความจริงเอาตัวลาย้ฟาดกัน
โอ มีแต่ความจริงเนอะ
เอาตัวลายอีก
นะ
เอาตัวลายให้ออกจากสังกัด
<laughs> ใช่ <laughs> เอาเดี๋ยวบอกว่าใครเป็นลูกพี่ลูกน้องวะน่ะนะ ใครเป็นลูกพี่ลูกน้องก็ไม่รู้นะครับ โซเชียลเป็นเรื่อง ละล้ำสมัยไฮเทคเหรอ ขึ้นหรือพัฒนาลงไม่แน่ใจนะ คุณรัตนัน ไม่แน่ใจนะว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเพราะอะไร ถ้าเราคุยเรื่องธรรมดาสเปเหระล่ะมีคนสนใจไหมถามแค่นี้ มันก็ไม่มีไงมันไม่ตื่นเต้น <laughs> ก็บอกเลย นะมันไม่ตื่นเต้น ถ้ามันเรื่องทั่วไปเนี่ยมันไม่ตื่นเต้นเนี่ยแต่ถ้าเรื่องพวกนี้นะโอ้โหมันไม่ได้นะครับ นะ ใส่ตั้งแต่คำหยาบตั้งแต่นู่นน่ะรุ่นพ่อคุณรามคำแหงนู่นน่ะนะ ยัดกันเข้ามานะครับอันนั้นเขาชอบเพราะว่า ภาษาพื้นเมืองนะครับภาษาเดิมๆนะครับ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าพฤติกรรมมันคงจะไม่หยุดหรอก แม้แต่ป้าเขาจะห้ามว่าอย่าทะเลาะกันเลยอย่า มีปัญหากันเลยนะครับอย่างงู้นอย่างนี้ มันไม่ได้ไง <laughs> นะมันไม่ได้ถ้าไปห้ามเขาก็เท่ากับ เขาจะไปพูดเรื่องโซเชียลได้ยังไงถามแค่นี้นะครับ ใช่ครับผมก็ไม่มีคอนเทนต์ก็แน่นอนนะครับ มันก็ไม่มีคอนเทนต์นั่นแบบนั้นแหละนะครับแบบนั้นเลยมันก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกปล่อยให้เขาด่ากันไปแล้วกันจนกันเหนื่อยอ่ะเอาง่ายๆเหนื่อยไปเลยแล้วกัน ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ ขอบคุณมากนะครับผมนะครับปล่อยให้เขาเล่นกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ FC นะจนกว่าเขาจะ ล้าไปข้างนึง แต่อย่าลืมนะบอกตรงว่าถ้ามันเล่นกันไปหนักๆหนักๆหนักๆเข้าเนี่ยมันจะเริ่มแรงขึ้นบอกได้เลยว่าแรงขึ้นเรื่อยๆ คำด่าเนี่ยถ้าผมนั้นด่าระดับกลางใช่ไหมด่าอยู่ในแนวระดับกลางต่อไปมันก็ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไร เอาด่าระดับเดิมมันไม่สะเทือนไงไม่สนใจไงถ้ามันด่าแรงขึ้นเนี่ยไอ้คนตรงข้ามมันก็จะโต้ตอบได้เร็วขึ้นไงมันจะโมโหขึ้นไง ถ้าด่าคนตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามแล้วฝ่ายตรงข้ามมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนี่ย มีอารมณ์ร่วมเนี่ยนั่นแสดงว่าการด่าของคุณน่ะสำลิดผลแล้ว ด่าแล้วมีผลกระทบอย่าง มาด่าช่างใหญ่มาด่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเฉยๆเขาไม่สนใจเขาก็นิ่งไปเขาก็เฉยๆ มันก็เลยคิดว่าหากูด่าใครว่ากูด่าต้นไม้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็เลยไม่ค่อยสนใจเพราะอะไรก็เขาไม่ตอบโต้ไง แต่ถ้าไม่มีการตอบโต้ขึ้นมานั่นแหละแสดงว่าการด่าของเขาสำลิดผลแล้ว และก็ด่าแล้วได้ผลด้วย เขาก็เลยตอบโต้ไง มันก็เลยกลายเป็นสาดน้ำใส่กันแหละนะสาดโคลนในกันใครจะเปื้อนมากเปื้อนน้อยแค่นั้นเอง มันก็ไม่รู้นะว่าไอ้กิริยาท่าทางของคนเราเนี่ยมันส่อให้เห็นว่า การที่ด่าหยาบคายเนี่ย จะเป็น เหมือนผู้ดีหรือว่า คนอีกชนชั้นหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเขาด่าเป็นอาจินแบบนี้บ่อยๆนานๆเขาอาจจะนิสัยก็จะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ เป็นคนที่พูด ง่ายๆว่า อะไรนิดหน่อยก็จะด่านะครับอะไรนิดหน่อยก็จะด่ามันจะเคยชินหรือเปล่านะ อ้าว ยกตัวอย่างเหมือนปอบเหลืองถ้ามันไปนินทาคนอื่นเนี่ยคิดว่าเขาจะอยู่ได้ไหมเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องหาเรื่องการนินทาไปแซะคนนู้นไปเสียดสีคนนี้มันก็ต้องพูดอย่างนั้นตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วก็นิสัยมันก็ติดไปแล้วด้วยอ่ะเอาง่ายๆจะทำยังไงล่ะนิสัยคนมันติดไปแล้ว นอนอยู่ก็ยังละเมอด่านะครับละเมอเสียดสีคนอื่นพาดพิงคนอื่นเพราะมันได้อารมณ์ มันก็ใช่แหละนะครับคอนเทนต์บาปมันก็ใช่แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะถ้าไม่ทำอ่ะ ถามว่าไปพูดอย่างอื่นแอดฟังแล้วนะครับไปดูบางคนที่เขา สายดักสายฟาดเนี่ย ไปคุยธรรมดาเนี่ยไม่มีคนดู <laughs> นะคุยเรื่องสเปเหระเนี่ยไม่มีคนดูเพราะอะไรมันไม่ตื่นเต้นไงมันไม่มีคนดูจริงๆ ไปคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่สนใจเลยเข้ามาแล้วเอ้าไอ้เรื่องมันเป็นยังไงวะเนี่ยไม่เห็นมันเลยแหมแต่ก่อนด่าแล้วมันถึงกึ๋น แต่พอมาเจอพูดจาแบบธรรมดาธรรมดานะครับพูดสเปเหระ เรื่องนู่นนี่นั่นไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่มันไม่มีใครสนใจหรอก